สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่อง PJ PRO AUDIO ทุกๆท่านนะครับ และสวัสดีท่านที่แวะเวียนเข้ามาชมช่อง PJ PRO AUDIO ด้วยนะครับ วันนี้กับผมพัดก็นำท่านผู้ชมมาที่วัดญาณ รังสานะครับ รังสารามนะครับ อำเภอ บางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เป็นงาน meeting สุดเสียง meeting โควิด ครั้งที่ ห้า นะครับฉะเชิงเทรานะครับ ก็อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้าวัดนะครับ แล้วเข้ามาก็ จะเป็นประธานกล่าวเปิดงานนะครับ ก็กล่าวเปิดงาน ก็ท่านก็ กล่าวเปิดงานก็มาชุดเอากันนะครับ มีการชุดเอาในการอันนี้เป็นแปดคูณแปดนะครับ ก็จะมีเครื่องเสียงหลากหลายยี่ห้อนะครับชั้นนำของเมืองไทยก็มานะครับ มีวอลเทคมีโอบอ้อมนะครับ ที่ท่านรู้จักกันดีนะครับ ซึ่งตู้อบอ้อมวันนี้ก็เป็นตู้ใบเล็กนะครับ แต่ใจใหญ่นะครับ วันนี้นะครับ รู้สึกเสียงจะ ใหญ่กว่าตัวเลยทีเดียวนะครับ มีการพัฒนาขึ้นนะครับ ในระบบเสียง ของไทยเรานะครับ ส่วนวอลเทคก็ กลางแหลมก็รู้สึกเสียงจะโอเคเลยนะครับ ส่วนของ เอ พี แอล ก็จะใช้ Lab Group Pen นะครับ Power Lab Group Pen ก็ถือว่าเป็น Power ชั้นนำของโลกอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าให้เสียงที่เป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ mix ส่วนมากที่ใช้กันวันนี้ก็ส่วนมากจะเป็น mix ไมดาสดิจิตอลนะครับดิจิตอลไมดาสนะครับ ก็มีกำนัน สมควรนะครับ ท่านใช้ Soundcraft นะครับ เป็นอนาล็อกนะครับ ซึ่งในงานต่างๆก็จะมีหลากหลายยี่ห้อนะครับ ฝั่งขวามือสุดก็จะมาจากร้อยเอ็ดนะครับ ของคุณโจ้นะครับ ก็จะมีแฟนคลับตามมาเยอะแยะเลยนะครับ ของคุณโจ้นะครับ แฟนคลับเยอะมากนะครับ เนื้อเสียงก็ อยู่ในเกณฑ์ที่ งานกลางแจ้งได้สบายๆนะครับ ก็ถือว่าค่ารับ แปดคูณแปดนี่ก็เสียงไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับ ขอให้มีกำลังไฟมาเพียงพอก็ power ขับกำลังถึงก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ ในการเค้นระบบเสียงนะครับ อันนี้จะเป็นของอบอ้อมนะครับ ซึ่งผมก็เริ่ม แปลกใจในระบบเสียงนะครับ ก็ทำเสียงมาโอเคเลยนะครับ โดยเฉพาะเสียงซับนะครับ เสียงซับ เสียง เสียงต่างเก่ามากเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของทางฉะเชิงเทรานะครับ ซึ่งทำตู้ได้สวยงามมากนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น Vortex นะครับ เป็นตู้กระแทกข้างนะครับ ซึ่งส่วนมากก็หนังทางภาคกลางก็จะใช้กันเยอะนะครับ ตู้กระแทกข้างนะครับ กลางแหลมของ Vortex ก็รู้สึกเสียงจะ ดังโอเคมากเลยนะครับ รู้สึกมีการพัฒนาขึ้นเยอะเลยนะครับสำหรับระบบเสียงในเมืองไทยเราอันนี้จะเป็นแฟนคลับของ เครื่องเสียงจากร้อยเอ็ดก็มากันเยอะเลยนะครับ ซึ่งหลังจากชุดเอาเสร็จเราก็มา ดูตู้ใกล้ๆกันนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ปล่อยเสียงเข้ามานะครับ เพราะว่าอาจจะติดลิขสิทธิ์นะครับมีเพลงเข้ามา ซึ่งซึ่งเป็นเพลงที่มีลิขสิทธิ์นะครับ ส่วนนี้เป็นตู้ของ เอ พี แอล นะครับ ของคุณโอ เอ พี แอล นะครับก็ทำตู้ได้สวยงามมากนะครับ ส่วนถัดมานี่ก็ อันนี้เราก็จะมาถ่ายข้างหลังให้ดูนะครับว่าใช้ power ตัวไหนนะครับ ของจากคุณโจ้ร้อยเอ็ดก็ใช้ power ของทาดานะครับ ทาดาทั้งเซตเลยก็ว่าได้นะครับ อันนี้จะเป็นของ Vortex ก็เป็น power ของ Vortex เลยนะครับจัดมาแบบโหดๆเลยนะครับ Vortex นะครับ ซึ่งเป็นตู้กระแทกข้างก็ถือว่าใบใหญ่นะครับ กลางแหลมก็ทำ เสียงมาได้โอเคมากนะครับของ Vortex นะครับ อันนี้เรามาถ่าย ขุมกำลัง แต่ละชุดมาให้ดูกันนะครับ แต่ละยี่ห้ออันนี้ก็จะเป็น อบอ้อมนะครับ ก็ทำตู้มาใบเล็กนะครับ ขุมกำลังที่ใช้ผมก็ดูไม่ชัดนะครับ แสงมันสะท้อนนะครับ ก็ท่านที่ไปดูก็อาจจะทราบนะครับวันนั้นนะครับว่าใช้อะไรนะครับ ส่วนอันนี้ก็ขุมกำลัง ตู้จาก ฉะเชิงเทรานะครับ ก็จะใช้ power ของ Vortex นะครับ ดอกดอกลำโพงก็ของ Soundtech นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ เอ พี แอล นะครับเป็น Lab Group Group Pen นะครับซึ่งเป็นยี่ห้อระดับโลกนะครับ เดนมาร์กนะครับ ทำตู้ได้สวยงามเลยทีเดียวนะครับสำหรับ เอ พี แอล นะครับ ส่วนถัดมาฝั่งนี้ก็จะเป็นของ Exit นะครับ Exit นะครับ ก็มี ที ดี เค ก็มีนะครับอันนี้เป็น ที ดี เค ก็มีนะครับ Power นะครับ ก็ถือว่าขนกันมาหลากหลายเลยนะครับ แต่ว่าก็ ยังบางตาอยู่นะครับ เนื่องจากจัด meeting ครั้งแรกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปั่นที่ใช้ในโซน แปดคูณแปด นะครับ ให้กับกำลัง แปดคูณแปด นะครับ ก็เหลือๆนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น Exit นะครับ ก็จะใช้ power ของทาดานะครับ ซึ่งเป็นรุ่นเก่านะครับ ของทาง Exit ก็ยังใช้อยู่นะครับ เป็นตู้ซับของ Exit นะครับ แต่กลางแหลมเป็นของ เอ พี แอล นะครับ ก็เอาไปแขวนแบบ Point Source นะครับ ระยะทาง มาหน้างานก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับ ไม่เกิน ห้าสิบ เมตรนะครับ ก็ถือว่าเสียงก็ล้นๆเลยนะครับ อยู่นอกวัดก็ได้ยินเป็นกิโลนะครับ เจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่งนะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับสำหรับท่านที่แวะเวียนเข้ามาชมนะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศบรรยากาศในงานโดยรวมนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็น สี่คูณสี่ นะครับ ซึ่งผมก็มีธุระต้องกลับนะครับ ก็เลยไม่ได้ไปถ่ายมาให้ดูนะครับ ยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศภายภายในวัด ญาณ รังสารามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคุณโอนะครับ แล้วก็เป็นมหานะครับ ประธานการจัดงานในครั้งนี้นะครับ ซึ่งก็ มีนำสินค้ามาหลากหลายรายการเลยนะครับ มาขายนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ฝากช่องน้อยๆไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราโอกาสหน้าเราจะ มาพบกันอีกนะครับ สวัสดีครับ